การตั้งด่านนะคะ การคัดกรองเข้มสำหรับการประกาศปิดจังหวัดในพื้นที่นะคะ ของจังหวัดยะลาก็พบว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งด่านตรวจคัดกรองเข้มค่ะ ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด โดยที่ด่านตรวจบ้านคลองทรายในตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจได้มีการตั้งด่านตรวจเข้มนะคะ รถยนต์รวมไปถึงบุคคลที่เดินทางผ่านเข้าออกตามคำสั่งประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัด ในสภาวะการประกาศใช้พรกฉุกเฉินค่ะ โดยทั้งนี้นะคะทางจังหวัดได้มีการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ ห้ามเดินทางหากไม่มีกิจจำเป็น รวมไปถึงค่ะได้มีการอนุญาตให้สำหรับกรณียกเว้นนะคะ ที่ต้องเป็นไปตามประกาศมาตรการป้องกันโรคตามที่ราชการกำหนด และห้ามผู้ที่เป็นหรือว่ามีเหตุอันควร หรือว่าสงสัยว่าเป็นโรคติดต่อ หรือโรคระบาดเดินทางเข้าออกหมู่บ้านหรือที่เป็นเอกเทศสำหรับที่แยกกันหรือกักกัน หรือห้ามเขตพื้นที่จังหวัด เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรค ทั้งนี้นะคะผู้ใดฝ่าฝืนค่ะก็จะมีโทษทั้งจำและปรับนะคะ ตั้งแต่ ไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะคะ รวมไปถึงจำคุกไม่เกิน สอง ปีด้วย ซึ่งตอนนี้ก็มีการประกาศใช้มาตรการดังกล่าวอย่างเข้มข้นแล้วค่ะ